คนที่ ฉลาด เขาจะไม่ ยึดติด กับ อดีตที่ตัวเองทำผิดพลาดไปแล้ว เพราะว่า คนเราอ่ะ คนเราอ่ะมันมันก็ทำผิดพลาดกันได้ใช่ไหมล่ะ เพราะว่า คือตัวเราก็เป็นแค่มนุษย์ การยึดติดกับอดีตที่มันผ่านมาแล้วอ่ะ อดีตมันเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วอ่ะ จะไปคิดวนเวียนอะไรอย่างเงี้ย โดยเปลืองสมองอ่ะ มัน ไม่ได้มีประโยชน์หรือทำให้อะไรมันดีขึ้น เมื่อเราต้องเผชิญกับคนที่ มีเจตนา เมื่อเมื่อตัวเราอ่ะ จะต้องเผชิญกับคนที่แบบ เขามีเจตนาที่จะเข้ามาตีสนิทกับเรา เพราะ หวังเงินหวังทองอะไรแบบเนี้ย เราต้องมีจิตใจที่ เข้มแข็งและกล้าหาญนะ เมื่อเมื่อคือเราเป็นผู้หญิงอะ ในฐานะที่หมอก็เป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงแท้ ที่ต้องพูดแบบนี้ก็คือว่า คือบางคนน่ะ ที่ว่าจิตใจมันไม่ค่อยปกติอ่ะ เออ เขาก็ คือเอ๋เคยเห็นนะ คือบางคนที่ว่าจิตใจมันไม่ค่อยปกติอ่ะ ก็จะชอบแต่งเรื่องใส่ร้ายคนอื่น หาว่าคนนี้เป็นทอมมั่ง หาว่าคนนี้เป็นเกย์มั่ง ทั้งทั้งที่ผู้หญิงคนนี้ ลูกสองมีผัวอยู่กินกับผัว คือ เราต้องใช้ จิตใจที่เข้มแข็งนะ เมื่อต้องเมื่อต้องเจอกับความ กดดันน่ะ คนเราอ่ะ เมื่อเจอกับความกดดันน่ะ เราต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งอ่ะ มนุษย์ทุกคนที่เกิดมาเนี่ย ล้วน ต้อง เคยทำถูกทำผิดนั่นแหละ มนุษย์ทุกคนที่เกิดมาเนี่ย เราก็ต้องตัวเราอ่ะ ก็ต้องเคยทำเรื่องไม่ดี เขาเรียกว่าทำบุญทำบาปอ่ะ ในเมื่อบางอย่างเนี่ย เราทำผิดไปแล้วอ่ะ มีหลายอย่างที่ว่าตัวเราอ่ะทำผิดลงไป เคยไหมที่ว่าคุณทำเรื่องผิดพลาดลงไปแล้วคุณ รู้สึกแย่กับตัวเองอ่ะ เหมือนตัวคุณอ่ะ ทำเรื่องผิดพลาดลงไป ทำเรื่องไม่ดีแล้วคุณมีความรู้สึกแย่กับตัวเองมาก ว่า ทำไมตอนนั้นน่ะ โอ้ยเราไม่น่าใจร้อนเลย โอ้โห ถ้าเรา ถ้าตอนนั้นเราใจเย็นกว่านี้เนี่ย โอ้โห เราก็คงไม่ ไม่สูญเสียเขาไป ที่ชีวิตของเราต้องเป็นแบบนี้ เพราะเราตัดสินใจผิดพลาดเงี้ย คือคนที่มีจิตใจที่ เข้มแข็ง กล้าหาญและ ยึดมั่นในศีลธรรมและความดีงามเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะรับรู้ได้นะ ความอิจฉาริษยามันก็มีกันทุกคนน่ะ เอ๋ยังอิจฉาคนที่มัน ถูกหวยเลย อิจฉานะ คือบางคนเนี่ยจริงๆเอ๋เข้าใจนะว่าเขาก็คงเคยเล่นมาเยอะมั้ง บางคนซื้อซื้อหวยสามใบ ถูกทั้งสามใบเลย ศูนย์ห้าเจ็ดได้มาหมื่นสอง ซื้อผ่านแอปด้วยนะ สามใบ ซื้อสามใบ ผ่านแอปเป๋าตังทั้งหมดก็สองร้อยสี่สิบ บางคนซื้อห้าสิบกว่าใบ หกสิบกว่าใบไม่ถูกเลย เฮ้ยเอ๋ประจำ ซื้อยี่สิบใบไม่ถูก สามสิบใบไม่ถูก สี่สิบใบไม่ถูก ซื้อหกสิบใบไม่ถูกก็เคยมาแล้ว ซื้อหวยหกสิบใบไม่ถูกเลยสักใบ มันก็เป็นดวงของเขาไง คือความความอิจฉาริษยามันก็มีกันทุกคนน่ะ ถูกไหม จริงๆแล้วอ่ะ ความอิจฉาริษยาเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนเอาความอิจฉาริษยาเนี่ย ที่เรามีในใจอ่ะ นำไปใช้ให้เกิด สิ่งดีๆ เราสามารถนำเอาความอิจฉาริษยา ตัวเราเนี่ย เราสามารถนำเอาความอิจฉาริษยาที่เรามีในใจ เปลี่ยนมันน่ะ ให้เป็นพลังงานดี หรือ นำเอาความอิจฉาที่เรามีซ่อนอยู่ในใจเนี่ย เปลี่ยนเป็นพลังของความทะเยอทะยาน เขา ดูถูกเรา โห มึงดูถูกกูใช่ไหม เนี่ย มึงดูถูกกูนักนะ จำให้ดีต่อไปนะ อนาคตนะ โห กูจะรวย กูจะสวย กูจะดัง กูจะปัง เอาความ เราสามารถเปลี่ยนพลังไม่ดีอ่ะ ให้มันเป็นพลังบวกกับชีวิตได้ คนที่ไม่เจอแบบเรา เขาย่อมไม่เข้าใจ ปัญหาบางอย่างเนี่ย เอ๋เลือกคุยกับคนแก่ เพราะคนแก่ เขาเคยเจอแบบเรา ปัญหาบางอย่างอ่ะ เราไปคุยกับพวก เอ่อ ติงตองอ่ะ มันไม่เข้าใจหรอก ด้วยวัย ด้วยวัยของเขาอ่ะ เขายังผ่านโลกมาน้อย ด้วยวัยของเขาอ่ะ เขาผ่านโลกมาน้อย เขาไม่เข้าใจหรอก คนฉลาดเขาไม่เสียพลังงานไปโดยไม่มีเหตุผลน่ะ เหมือนกับว่า โอ้โห แบบ กูอิจฉามึงว่ามึงรวย มึงหาเงินได้เยอะนู่นนี่นั่น แล้วไง เนี่ยเขาเรียกว่าเสียพลังงานโดยไม่มีประโยชน์ เนื้อเอกก็เป็นนะ เนี่ยถูกหวย คนเนี้ยถูกหวยร้อยยี่สิบล้าน โอ้โห ไม่แบ่งคนอื่นเลยอะ ถูกเลขชุดน่ะ มันก็เป็นการเสียพลังงานไปโดยใช่เหตุอะ อิจฉาแล้วได้อะไร อิจฉาแล้ว มันก็ดังอยู่นั่นแหละ อิจฉาไปก็ไม่มีประโยชน์ มันก็ไม่ได้อะไร คือเราอ่ะต้อง เปลี่ยนตัวเอง เราต้องปรับเปลี่ยนตัวเองอ่ะให้ เป็นคนใหม่ที่ดีขึ้น คนที่ ไม่พอใจ จริงๆแล้วเรื่องไสยศาสตร์อ่ะ มันมีจริงนะ ไสยศาสตร์อ่ะมันมีจริง แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ ทำให้คนคนนั้นน่ะ ไม่มีความสุขแล้วก็กลายเป็นบ้า คนที่เลือกที่จะไปทางมืดน่ะ จิตใจของเขาก็จะจมลงไปในห้วงของความทุกข์ เขาก็จะไม่มีความสุข แต่ถ้าเราเราตัวเราอะเลือก ถ้าตัวเราอะเลือกที่จะไปในเส้นทางที่มันสว่างอะ มันก็จะมีสิ่งดีๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะมีจริง พญานาคมีจริง ผีมีจริง ผีมีจริง เทวดามีจริง พญานาคมีจริง มนุษย์ต่างดาว มะนาวต่างดุษ มีจริง ท่าน ช่วยเรา ก็ต่อเมื่อ เราอะใช้กรรมไปบ้างแล้ว ไม่มีใครหนีกรรมที่ตัวเองทำพ้นน่ะ ต่อให้ โอ้โห หมอผีเก่งแค่ไหนก็ตามอ่ะ สุดท้ายก็ต้องตาย พอตายแล้วเป็นไงก็ต้องใช้กรรมไปเป็นโป่งไปเป็นเปรตมหิทธิกาเปรต คนเราอ่ะ มันไม่มีใครที่หนีกรรมของตัวเองพ้นน่ะ สิ่งที่เราเจอในตอนเนี้ย บางทีมันอาจจะเป็นกรรมของเราก็ได้ สิ่งที่เราเจอในตอนนี้มันอาจจะเป็นกรรมเก่าของเราก็ได้ แต่เราอ่ะอย่ายึดติดกับอดีต ให้เราอ่ะมุ่งไปในอนาคต คนที่มีพญานาคเป็นเทวดาประจำตัวเนี่ย ส่วนใหญ่อ่ะพญานาคจะหวงลูกหวงเมีย บางคนน่ะมีแม่เป็นพญานาค แม่พญานาค แม่ที่เป็นพญานาคตามมาดูแล บางคนก็มีผัวพญานาค คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาจะปกป้องคุ้มครองเรา โดยเฉพาะพญานาคเนี่ยจะเป็นอะไรที่หวงลูกหวงหวงลูกหวงเมียมาก เพราะฉะนั้นอ่ะคนที่เป็นสายยานพญานาคเนี่ยขอแค่ว่าคุณเป็นคนดี ก็พอแล้ว ก็คลิปนี้ขอให้ท่านโชคดีค่ะ